แกฉันไปไม่ได้
โอ้โห ทุกทีเลยค่ะเพื่อน โดยเฉพาะคืนวันศุกร์ค่ะ บริษัทหล่อนคือให้ทำโอทีทุกวันศุกร์หรือเปล่าคะเนี่ย รวยแล้วค่ะ
อารมณ์มาเต็มค่ะ ก็เคยบอกแล้วไงว่าวันศุกร์อะฉันสรุปข้อมูลเยอะมากแก ข้อมูลเยอะมากแก
ข้อมูลเยอะมากแก
มาหลายทิศหลายทาง ตอนนี้เดี๋ยวฉันขอแยกขอย่อยก่อนนะ ถ้าเสร็จทันฉันจะตามไป
ถ้ามาทันก็มานะคะเนี่ยเดี๋ยวจะกินรอค่ะ มาไหมคะเนี่ยยังกินกันอยู่เลยค่ะ ถ้ามาก็รีบมาค่ะเนี่ยโอ๊ยตายตายตาย
อีกนิดเดียวค่ะเพื่อน เดี๋ยว save แล้วฉันจะส่งเมลเลยเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยปิดคอมแล้วฉันลาออกเลย
ไม่ใช่ค่ะ จะบอกว่าหล่อนไม่ต้องมาแล้วค่ะ โอ้โห เพื่อนลือตายกันหมดแล้วค่ะ โอ้โห กลับบ้านเลยค่ะ เจอกันวันอื่น
โอ้ เหนื่อยเวอร์ กลับบ้านดีกว่า
น้องมิ้นพี่ลี่เองค่ะพี่ลี่เอง น้องมินรู้ไหมคะว่าตอนนี้เรามีตัวช่วยแล้วน้องมินไม่ต้องมานั่งทำงานดึกๆดื่นๆตีสองตีสามแบบนี้แล้วนะ
ยังไงพี่ลี่ยังไง อะไรจะมาช่วยให้น้องทำงานได้เร็วแล้วก็ประหยัดเวลามากขึ้นกว่านี้อ่ะ
นี่ไงตัวที่มันจะมาช่วยน้องมินให้ทำงานได้เร็วขึ้นรวบรวมข้อมูลได้มันชื่อว่าตัว Tableau พูดง่ายๆก็คือทุกวันนี้ที่น้องมินน่ะต้องดึงข้อมูลจากระบบอื่นหรือว่าต้องกรอกข้อมูล manual น่ะน้องมินจะไม่ต้องทำอีกแล้ว Tableau อ่ะก็คือแอปพลิเคชันที่จะมีถัง Data หรือ Data Warehouse ที่จะรวบรวมข้อมูลจากทุกแหล่งไว้น้องมินน่ะก็สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนนั้นแล้วก็เอามาจัดทำเป็นรายงานที่น้องมินต้องการได้เลย
อืม ปังมากพี่ลี่ อย่างนี้หนูทำงานได้เร็วขึ้นแน่นอนเลย เหลือเวลาไปทำงานอย่างอื่นได้อีกนะ
ถ้าน้องมินอยากใช้นะ น้องมินแค่ขอสิทธิ์เข้าใช้ ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันว่าน้องมินอยากเข้าถึงข้อมูลในระดับไหน ตอนนี้มันก็จะมี Viewer Explorer แล้วก็ Creator เดี๋ยวน้องมินถ้าน้องมินอยากใช้จริงๆอ่ะน้องมินมาคุยกับพี่ก็ได้
บัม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 
บาราบารัมบัมบัมน้องชอบคนเดินตาบัม
โทรหานางปี้ดีกว่า
ค่ะ
อ้าวยังไงคะยังไง หิวมากแม่ อยู่ไหนกันคะเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนกินยาลืมเขย่าขวดปะเนี่ยหรือว่าหลอกตัวเองอยู่คะเนี่ยเวลานี้ก็คือหล่อนต้องทำงานอยู่ไม่ใช่หรอ กี่โมงดีคะวันนี้ตี 2ตี 3รอลาออกก็ได้ค่ะแล้วค่อยมาชวนเพื่อนกินข้าวนะคะ
ฉันทำงานเสร็จแล้วย่า เสร็จแล้วเสร็จจริง ไม่เสร็จเทปไม่เพ้อฝัน
ไปไม่ได้เธอโยนงานแน่ๆเลย
ไม่ใช่จ้า เพราะฉันมีตัวช่วยให้งานเสร็จเร็วขึ้น คลิกตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย drop ข้อมูล นิดนึงก็ออกมาเป็น one page ให้ฉันแล้วเธอ เลิศมาก
ดีใจจังเลยค่ะเพื่อนต้องฉลองเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะมากินข้าวกันค่ะ
โอเคเจอกันค่ะ โอ้ยฉันเห็นแสงเห็นตะวันน่ะ มันดีมากทุกคนชีวิตฉันมีเวลาเพิ่มขึ้นมากอะแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดสุดๆอะแล้วก็แถมยังช่วยลดข้อผิดพลาดในการทำงานของฉันด้วยนะ ชีวิตฉันดีอะ <laughs> To bro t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 o bro.
ผมวสุอุดมทรัพย์จากทีม QM ผมมีโอกาสได้ใช้โปรแกรม Tableau ในการวิเคราะห์ข้อมูลของระบบ QC App การใช้ข้อมูลของ Tableau นั้น สามารถทำให้ผมวิเคราะห์ข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็ว การทำงานโดยใช้โปรแกรม Tableau สามารถทำให้ทราบถึงปัญหาหลักในกระบวนการก่อสร้าง รวมถึง การวิเคราะห์ข้อมูลโครงการและผู้รับเหมา สามารถนำข้อมูลไปแบ่งปันให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาระบบคุณภาพของบริษัทได้ ขอบคุณมากครับ
ตู่ธนาวันกล่อมจิตจาก CMS รู้ใจขับนะคะ ก็ใช้งาน Tableau ในส่วนไหนบ้างเนาะ รู้ใจขับอะค่ะในช่วงแรกเนี่ย เรายังไม่ได้มีข้อมูลการขายที่เยอะนะคะ แล้วก็ ยังไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องดูข้อมูลแบบ real time ขนาดนี้ แล้วก็ประกอบกับตอนแรกอะค่ะ เรายังมีทีม CDS เนี่ยที่ช่วย support ในเรื่องของ Data แล้วก็ดูช่วยเราดู performance ให้กับเราอยู่นะคะ จนตอนนี้ค่ะ ทีมรู้ใจเนี่ยเรียกได้ว่าเราก็โตอย่างก้าวกระโดดนะคะ ก็ยอดขายเราเพิ่มขึ้นมากจากแต่ก่อนนะคะ ทีเนี้ยเราจะพึ่งเพื่อนให้แบบเพื่อนคอยดูให้ทำข้อมูลให้เราตลอดมันก็ไม่ได้อะเนาะเราเอาตัวเนี้ยมาช่วยในเรื่องของการติดตาม performance ของรู้ใจขับ และก็ช่วยในการ predict สถานการณ์ของทีมนะคะ มันทำให้เราเนี่ยเห็น situation ของเราได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ในส่วนของการใช้งานเนี่ยถือว่าตัว Tableau เนี่ยใช้งานง่ายมาก ระบบเนี้ยเหมือนเขาก็set up มาให้เราประมาณหนึ่งแล้วเนาะตามหน้ารายงานที่เราอยากได้ ว่าเราอยากเห็น performance แบบไหนอะไรเงี้ยทีมก็ช่วย set up ให้เราไว้หมดแล้ว ที่สำคัญเลยเนี่ยโปรแกรมตัวนี้ใช้แล้ว สิ่งที่เห็นได้ชัดคือลดเวลาการทำงานของเราแล้วก็ทีม CDS ไปได้มากเนาะปกติของรู้ใจอะค่ะ เวลาเราใช้ข้อมูลเนี่ยเราไม่ได้ใช้ข้อมูลจากถังของรู้ใจอย่างเดียว เราอาจจะต้องมี บางครั้งที่จะต้องไปจอยเอาข้อมูลพื้นเอาข้อมูลโครงการ ซึ่งก็ ค่อนข้างที่ใช้เวลานานนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็มีข้อผิดพลาด ในการจอยข้อมูลกัน แต่ว่า Tableau เนี่ยก็ตอบโจทย์มาก เพราะว่าได้รวมทุกอย่างไว้ให้เราแล้ว เราแค่มีหน้าที่อ่านแล้วก็ วิเคราะห์ ข้อมูล ให้เป็นเท่านั้นเอง